ทีนี้เราก็ไปดูกันถึงอาณาจักรนี้ค่ะ วัดธรรมกาย ซึ่งก็มองด้วยตานะคะ ก็คงจะทราบกันดีว่าเป็นวัดที่ใหญ่แล้วก็มีความมั่งคั่งค่ะ มีการประเมินนะคะว่ารวมเครือข่ายวัดธรรมกายที่มีอยู่ทั่วโลกแล้วเนี่ยมูลค่าน่าจะสูงถึง 4.4 ล้านล้านบาทเลยทีเดียว ไปติดตามรายงานพิเศษจากทีมข่าวลึกทันใจ เปิดขุมทรัพย์วัดธรรมกายค่ะ
นายแพทย์มโนเลาหาวนิชอดีตพระวัดพระธรรมกายเคยให้สัมภาษณ์ว่าที่มาของเงินส่วนใหญ่มาจากการบริจาคและทำธุรกิจในนามมูลนิธิและบริษัทโดยเงินจะเข้ามาใน 4 ช่องทางคือเงินทำบุญโดยตรงกับพระธรรมชโยที่เรียกว่า MPL หรือ My Papa Love ในรูปของเงินสดซึ่งมีเป็นจำนวนมากมีพระ 3-4 รูปดูแล ช่องทางที่ 2 คือเงินบริจาคให้วัดและ 6,968 สาขาในประเทศรวมไปถึงสาขาในต่างประเทศอีก 230 กว่าสาขา ช่องทางที่ 3 การบริจาคระบบเงินผ่อนมีสหกรณ์เครดิตยูเนียนมงคลเศรษฐีเป็นผู้ปล่อยกู้โดยมีเงื่อนไขให้นำเงินมาบริจาคให้วัดหรือเจ้าอาวาสโดยไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ค้ำประกัน และช่องทางที่ 4 คือการเปิดมูลนิธิและจัดตั้งบริษัทในเครือเพื่อทำธุรกิจซึ่งเงินทั้งหมดบริหารโดยคณะกรรมการสภาธรรมกายสากลที่มีธรรมชโยเป็นประธาน จากการประเมินและสืบค้นจากแหล่งต่างๆพอจะประเมินสินทรัพย์ของวัดธรรมกายได้โดยแบ่งเป็นเฉพาะที่ดินบริเวณวัดที่มีมากกว่า 2,500 ไร่น่าจะมีมูลค่านับแสนล้านบาทแล้วไม่รวมพุทธสถานและสิ่งปลูกสร้างต่างๆภายในวัดมีมูลค่าอีกไม่ต่ำกว่าแสนล้านบาทเช่นกัน รายงานพิเศษลึกทันใจขอยอมรับตรงๆว่าไม่สามารถจะนำเสนอทรัพย์สินที่มีอยู่ของวัดพระธรรมกายได้หมดแต่จะขอยกมาบางส่วนให้ได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของวัดพระธรรมกายพอสังเขปเช่นมหาวิหารพระมงคลเทพมุนีอาคารรูปทรงกลมแบบไสยจิตเจดีย์คล้ายจานคว่ำเหมือนมหาธรรมกายเจดีย์เป็นที่ประดิษฐานรูปหล่อทองคำพระมงคลเทพมุนีหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญมีมูลค่าการก่อสร้างมากกว่า 5,800 ล้านบาท สภาธรรมกายสากลอาคารปฏิบัติธรรมขนาดใหญ่พื้นที่กว่า 150 ไร่ประกอบด้วยชั้นที่ 1 ชั้นใต้ดินเป็นสถานที่จอดรถและมีห้องประชุมหลายขนาดส่วนชั้นที่ 2 เป็นสถานที่ประกอบศาสนกิจต่างๆสามารถจุคนได้ประมาณ 300,000 คนมีมูลค่าการก่อสร้างมากกว่า 17,400 ล้านบาท มหาธรรมนิกายเจดีย์ เจดีย์รูปโดมทรงกลมแบบไสยจิเจดีย์เป็นสถานที่ประกอบศาสนพิธีกลางแจ้ง ภายนอกมีการเรียงต่อองค์พระธรรมกายประจำตัวที่สลักชื่อเจ้าของไว้ 300,000 องค์ ส่วนภายในมหาธรรมกายเจดีย์บรรจุพระธรรมกายประจำตัว 700,000 องค์ มีมูลค่าการก่อสร้างมากกว่า 75,000 ล้านบาทมหารัตนวิคตมีลักษณะอาคาร2ชั้นในรูปแบบคล้ายสเตเดียมและสี่เหลี่ยมจัตุรัส ความยาวด้านละ 1 กิโลเมตร อาคารมี 4 ด้าน ทั้งหมดมีความยาว 4 กิโลเมตร รอบมหาธรรมกายเจดีย์ทั้ง 4 ด้าน คาดว่าสามารถจุคนได้ 1 ล้านคน มีมูลค่าการก่อสร้างมากกว่า 189,000 ล้านบาท อาคารภาวนา 60 ปี พระราชภาวนาวิสุทธิธรรมชโย สถานที่รองรับผู้ปฏิบัติธรรมระดับ VIP บนเนื้อที่ 225 ไร่ เป็นอาคารรูปทรงกลมคล้ายมหาธรรมนิกายเจดีย์โครงสร้างทำจากคอนกรีตผสมชนิดพิเศษเสริมเหล็กกล้า มีแผ่นโลหะสแตนเลสเคลือบอนุภาพทองคำแท้ประกอบปิดรอบนอกภายในประดิษฐานองค์พระธรรมกายทองคำบริสุทธิ์เป็นพระประธาน ภายนอกประดิษฐานพระธรรมกายขนาดเล็กทำจากซิลิคอนบรอนซ์เคลือบอนุภาพทองคำ 300,000 องค์ มูลค่าการก่อสร้างมากกว่า 45,500 ล้านบาท หากรวมศูนย์สาขาทุกแห่งทั้งในและต่างประเทศรวมกว่า 131 แห่ง แบ่งเป็นในประเทศ 51 แห่ง ประกอบด้วยภาคเหนือ 20 แห่ง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 10 แห่ง ภาคกลางและตะวันตก 9 แห่ง ภาคตะวันออก 8 แห่ง และภาคใต้ 3 แห่ง ในต่างประเทศ 80 แห่งหากรวมศูนย์ทุกแห่งทั้งที่สหรัฐอเมริกา 14 แห่ง นอกนั้นกระจายไปที่ยุโรป เอเชีย ตะวันออกกลาง และแอฟริกา น่าจะมีมูลค่ากว่า 4.4 ล้านล้านบาทเลยทีเดียว ทีมข่าวลึกทันใจรายงาน